สวัสดีค่ะวันนี้แม่นุชจะมาเก็บถั่วเอาไปทำสลัดนะคะ เก็บถั่วลายเก็บถั่วลายนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เก็บถั่วลาย ฝนตกตากแดดนะคะฝนตกแดดนะคะ ผักถั่วลายนะคะเขาเป็น เขาเป็นสีม่วงนะคะสีม่วง วันนี้แม่นุชจะเอา จะลองไปหนึ่งเมนูนะคะ เอ่อจะเอาไปต้มแล้วก็จะเอาไปทำสลัดนะคะจะจะเก็บไปพอกินของวันนี้นะคะอาหารเย็นนะคะ นี่ค่ะ กำลังเริ่มเป็นนะคะยังไม่ฝักโตนะคะ นี่ค่ะเรา อาหารเย็นเราได้แล้วนะคะถั่วลายนะคะ ไม่รู้ แม่นุชลืมชื่อนะคะมันลายลายนะคะ ก็เลยบอกว่าเป็นถั่วลายก็เลยพูดว่าเอ่อตั้งชื่อให้เขาใหม่เป็นถั่วลายนะคะเพราะว่า มันมีลาย มันมีสีนะคะสีสีม่วง เอาไปลองกินวันนี้ก่อนนะคะถ้าอร่อยนะ ก็จะเอาเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะอันนี้เป็นพันธุ์ธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะต้มไม่สุกแล้วก็เอาไปเทน้ำออก พอสุกแล้วสีม่วงก็ไม่มีนะคะมีแต่สีเขียว ราดด้วยน้ำซอสฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็ผสมน้ำซอสเข้ากับถั่วแค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า จ้า โอเคค่ะขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่นะคะอย่าลืมแวะมาดู ที่ช่องแม่นุชได้ที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ